ງູເຫຼືອມເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ງູເຫຼືອມເດີ
อยู่แต่เพื่อนครับ
ໂອ້ ສຸດຍອດ ສຸດຍອດ งูเหลือมเด้อพี่น้องเอ้ย ทีมงานสี่ไอ้น้อง โอ้ สุดยอด สุดยอด บ่เด้อพี่น้องดิ งูเหลือม ตัวบักใหญ่ เอาก็ตีหรอก คักคัก
เนอะตรี
ผมมาพูดเมื่อกี้ พี่น้องเอ้ย ความตกดีใจ
รุ่นกุมิดโอ้ตัวตั้งรันนี่
อ้าวคุณอุยรความพูดเอาสุดน้อยจังแท้โอ้ พี่น้องเอ้ย ได้ของกินแล้ววันนี้นะครับ ตัดมอง โอ้ สุดยอด สุดยอด นี่เด้อพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ งูเหลือมความใหญ่ โอ้ เบิ่งนี่จักวานี่สองวา ดิ เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ความคัก สุดยอด พี่น้องเอ้ย อาหารของแท้ โอ้ คัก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  ทีมงานซีไอ้น้องหนูห่วง พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เฮามาโละมาเลาะเขตห้วยกูด เทิงถ้ำห้วยกูด พอดีบังเอิญเนาะได้เห็นงูเหลือม ทางทีมงานของเราจัดการ เพื่อเป็นอาหารว่างสำหรับมื้ออื่น เนาะบุคคลใดเนาะที่บ่เคยกินก็ขอโทษอภัยเด้อ แต่ว่าพวกข้าพเจ้านี่ถือว่าเป็นอาหารธรรมชาติ โอ้ ถือว่าประวัติศาสตร์ไปนำกัน หกเจ็ดปีเก้าปีหาได้เห็นงูเหลือมส่ำนี้ พี่น้องเอ้ย อันนี้เราไปแบบธรรมชาติไปไต่แมงแอเนาะ ไปไต่แมงแอแต่ว่าบังเอิญไปเจองูเหลือมพี่น้อง กับบ่ใหญ่นกงูเหลือมส่ำแขน ถือว่าโชคดีอ่าได้ของกินแบบบ้านนา เนาะพี่น้องเนาะ หลังจากนี้เรา ทางทีมงานพวกเราก็จะ เลาะนำขึ้นเมืองนิดนึงไปไต่แมงแอ เดี๋ยวนี้เธอกำลังกินข้าวดังไฟ อ่าเพื่อเฮ็ดแนวกิน หลังจากนั้นเราก็
ใส่ปลา
ย่างขึ้นมาเลาะตาม น้ำห้วยกูด พอได้สัมภกินเรากลับพี่น้องเนาะ ทีมงานเรามานำกันสี่คน นี่กำลังกำลังดังไฟ
เราเพื่อน บอกคนที่เอิ้นเคยได้นำ ทำให้ตักเนี่ยมันที่รู้ต้องมัน
นี่นี่
เออ ถือว่าคลิปนี้ขอฝากให้ทาง พี่น้องปองปายกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ข้าพเจ้าเด้อบ่าวพูมีเป็นภาษาไทย ยะวาง บ่าวพูมีภาษาลาวอีก โอเคเนาะถือว่าคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ เท่านี้
มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวปลาอยู่ห้วยน้ำกุดเนาะ อ่า เป็นจังไดความรู้สึกของท่านผู้มีนะ ได้งูเหลือม
โอ้ดีดีใจหลายดีใจหลาย ได้เลาะปลาได้แนวกิน ได้ของกินไปต้อนพ่อแม่ต้อนครอบครัว นี่หัวหน้าคุณ
อ่า
หัวหัวหน้าทีม
รู้สึกคักขนาด
หัวหน้าซิมก่อน
บรรยากาศดีดี
น่ะป้าไม่ยังอันนี้เลย อย่า
บ่นานแล้วก็บ่ฮ้อนบรรยากาศนะ
น้องเพลง ก็หรอ
พอดีเป๊ะเลย
น่ะมัน เดี๋ยวโลกมันเลยอันนี้เขาเอิ้นปลาอย่างปลาทะเล
นั่งตัวทะเล
<laughs> อ่า
เรามาถึงว่าขั้นตรงนี้เลย
เฒ่าเพิ่นน่ะกำลังใส่จุใส่จุ
เขาโหจะรอมาตรงนี้
จ้าครับ
ขั้นมันเรื่องมันลาบเพื่อนเลยเรื่อยๆเลย น้องอมขึ้น โอ้ย ผมมาคบผมว่าเนี่ยผมเพื่อน
นี่อู้เอาบอลไปหน่วยดูโอ้อ่ะสู้รอครับพี่
บ่เอ้ย
คนละ มันจะคาบอยู่ที่ลมพี่น้องก้อยปลา กินก้อยปลาเด้อแซ่บๆกินแบบธรรมชาติกลางคืน เดี๋ยวผมครับ ครบ
อะไร
เครื่องหอม
เฮ้เฮ้เฮ้เบิ่งพี่
เอายกเบิ้ง
มา
มาเด้
เอา
เออ
อมาเด้อกินข้าวเด้อ
ข้าวอันหนึ่งทงมา
เอ้ยของแท้หมด
มาเอาข้าวทงมา กิน
เอามาเดี๋ยวเด้อ
เอ้ยก็พูดสิอันละแม่
พอเขาว่าเปิ้นเปิ้นเตะกินเตะ
โอ้อันนี้บ่แซ่บเขาของเฮาแม่แซ่บนะ
อะไรก็พูดแน่
แซ่บที่ของมันเนี่ย
แซ่บของเฮาเมื่อกี้นะ
ก็กินแน่
อ่ะ
เอ้ยพวกหมดพวกที่แบบ
เมื่อกี้มาโอ้กันนะ ของแท้ กินข้าวนอน
หาของอ้วน
เปิดนี่ตัวจะให้มัน
เด้ออยู่ที่นี่เจ้าทานเด้
เรียนหอมเตี้ยแน่
อ เนาะ กินก่อน บ่ข้างซ้ายเบิ่งแยงเด้อ
หอมบัวเนี่ยกลับไป
คุณเจ้าทาน
มาหอมบัว
เออบัวบ้านลูกแกเนี่ย
เด้อมาเด้อ
ตัวสรอยรอลุยนะ
นอ
ก้อยปลา
เออหอมบัวนี่
ยังยังยัง
ลูจุนอาร์มกี่อาร์ม
เด้อ ชีวิตกลางคืน
หนักปลา ให้มาสี่คน
กุ้งสดพี่น้องเบิ่งเด้อ
แซ่บ
อืม
เราตักนะ ถ้าไทยมาชื่อมันเลย
อืมครับ
อืม
ครับว่า อืมเสร็จหรือ อืม
อันนี้เมนูที่หนึ่งก้อยปลา
เดี๋ยวสองมก
อีกเมนูที่สองหมกปลา นี่
บ่มีน้ำบ่มี
คนเพชรพี่น้องเอ้ยคักเนาะ
พูดเออ เชี่ยดีขาดเหล่าข่าว
เออจะแกน
คือเรื่อง
เสียดายเนาะขาดเหล้าขาว
เอาเปื่อนตั้งจัง
อืม
บุญเอ็ดก็เปื่อนเปื่อน
อันนี้แมงแอห้องแอบแอบ เต็มคลองเลย
คุณงูเหลือม
ได้แมงแอ
เหลื่อมเหลื่อมเหลื่อมอยู่
แล้วก็งูเหลือม
คนติดตามอยู่ได้
กองน้ำผู้แจ้ง
เฮงเฮงเฮงแซ่บ
คำเขาเนี่ยให้เบิ่งเด้อ เอฟ ซี เบิ่งกัน เนี่ย คำเขาเด้อ
อืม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 
ครับ
เด้อกินต่อกินต่อเด้อมันบ่หมด
เอ๊ะ รำมั้
อืม อืม หมกปลา
โอเค
น้ำซุป
จานมันน่ะเหรอ
ครับครับ
เวลาตาจัด
เพิ่มไหม อ๋อ ตลอดเนาะ ชีวิต เดี๋ยว
เพื่อจะรู้การจัด
อืม อืม
ดีบ่บ่
ความเผ็ดเอ้ยพี่น้อง
หมวกรำเพชรเลย
ดิบมันหมด มันจะกินมันขึ้นนะ
อืม
หอมลุดหอยวุ่นเลย
บัวนะ
อืม
อ่านั่นสิ
เออเนาะ นี่หัวหน้าใหญ่เพิ่น มือหนึ่ง
หนูเป็นผู้มาเอาเลย เอ้ย
อ่ะหอมงับงับงับ
อืม คุย
ไปชิมยา
ช่วยยาเฮ้ย
อืม
อืม
แม่มารอบแม่จะ
อืมผมแซ่บ น้องเอ้ยหมดเลยเนี่ย ทั้งเผ็ดทั้งนัว ทั้งเค็ม
บ้านเท่าอันนี้
อืม อืม
คลิปนี้ฝากช่องบ่าวเฒ่า บ่าวบ่ไหล
อืม อืม
ไป มา
โอ้สุดยอด
ยิ้มหน่อยเพื่อน มายา
อืม มาละ
อืมอืม
เรื่อง น่าจะไปเนี่ย จริงเนี่ย
ไม่สุดหรอก การดับก่อน
แม่นเพื่อนของเราเพื่อนของจีน
อืม โอ้เผ็ดเผ็ด
รำพุทธนี่
Nasudin no paten na te rugi ne. No lang. Tulung bong na atau apa?
อืมพี่มันพี่หรอก
Apa bab? Itu.
อืม
Harmuan. ของสุกมาแล้ว มาเด้อมาเด้อ
หมกปลาเด้อพี่น้องเห็นไหม ผมพักสองเมนู ก้อยปลากับหมกปลา เผ็ดเอ้ย
หาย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 
อันนี้ตัวมันใหญ่สุดเอาไปปิ้ง อันนี้ตัวน้อยกินหมด
บอกด้วยว่า
Hai. Hai. Chơi à?
เริ่มเลย
เอาลองมาเด้อพี่น้องหมกปลาเลยอืม
Ba, sai hư vậy.
พี่น้องซ้ำท้ายเด้อกินซ้ำท้ายหมกปลาจะหมดแล้วซ้ำท้ายเด้ออืมก้อยปลายังซั่นนี้หมกปลา
กาจ้างเนี่ยมันคือรู้เรื่องแต่เชื่อเลยอ่าอย่าลงที่กัดน้องอ่ะ
ปลามอมอืม
เลี่ยนเป็นตัวเนี่ย
ออกแล้วผู้หนึ่งผู้หนึ่งยอมแล้วอีกสามคนบ่ยอมเทื่อ
สู้จนตายนะ
อืมเอาขอโซลูชันเด้อขอสโลแกนเด้อ
Nggak bener siapa tuh?
สโลแกนเด้อสโลแกน
แว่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 
กินกินปลาเนี่ยมันขมกินนมแล้วมันหวานนี่นะ
อืม สโลแกนขอรู้จักบาทเด้อ
โอ้ก็ฮะ
มาได้กินปลาบกปลากินกับขี้กินมันขมกินนมเจ้ามันหวานนะ
อืม โอเคสโลแกนโอเคถือว่าจบสำนี้เด้อการกินข้าวปลามื้อนี้เมนูสองเมนูหมกปลาแล้วก็ก้อยปลาสวยอิ่มพอสมควรมาฮอดนี้ขอหมดเพียงเท่านี้เด้อขอให้ เอฟ ซี ทั้งหลายกดติดตามช่องของข้าพเจ้าเด้อบ่าวพูมีบ๊ายบายอันนี้ถือว่าเป็นผลงานเด้อของสี่คนของพวกเราถือว่าได้ได้งูเหลือมฮอดบ้านแล้วเด้อมาฮอดเฮือนแล้วเดี๋ยวนี้กำลังจะเฮ็ดนะ ກຳລັງຈະດັງໄຟແລ້ວກໍນັ້ນແຫຼະ กลัวมันโอ้เดี๋ยวนี้นะ <laughs> ครุยๆมันโอ้แล้วก็แบ่งกันกับเพื่อนมัน
น่าจะน่า
ตัวบักใหญ่เอ้ยพี่น้องสำคาเด้อบ่แม่นของปลอมเป็นของแท้เด้อนี่เอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่นี่คือทีมงานเฮานะ
เป็นเมื่อ
นะผลงานเมื่อคืนเทหมดนี่เจ๊รอตีมเนี่ยเจ๊กับกาตีเนี่ยไหมกว่าตาเฮียเจ๊กับกาเนี่ย
เออ ซื้อเลือกน้ำโชคนะครับใส่ไปนี่
ซื้อมือครับเจ้าเองเด้อเนี่ยนะ
ได้ยึดต้องยึดกับลูนี่ไป
เออเปลี่ยนเนี่ย
เออยึดนะ
เออผลงานเมื่อคืน
แค่นั้น
ของแท้เด้อนี่พี่น้องเอ้ยเปลี่ยนไอ้กะเนี่ยเจ๊ดีเปลี่ยนกะดูไปเนี่ยโอ้คู่สินะกูปักเลยเออคู่เลยนี่
เตร
โอ้คู่เท่า
เตร
อันนี้ก็แม่น
เออ
งานคือกัน
เดี๋ยวนี้ประมาณสองโมงปลายสองห้าเกือบพอสองโมงครึ่ง
อ่าโอ้ยครับ
เออสองโมงสามสิบพี่น้องโทร
อันนี้ก็มาเอเนาะ
นี่ก็
อันนี้มันก็มาเอเนาะ
นี่ก็แมงแอเด้อ
งานคืนนี้
แมงแอโอ้อันนี้ก็ปลา
เป็นที่แล้วก็
ปลาได้สำนีเนาะปลาเนาะรอเด้อพี่น้องเอ้ยของกินแบบธรรมชาติหาได้หาได้อยู่ไสเนาะบัดนี้น่ะบ่มีแล้วพี่น้องเอ้ยอันนี้แมงแอไปไต่เมื่อคืนนี้ออกหน่อยเดียว
กินมันแล้ว เยอะแฟดเป็นตุจาง
บ่ออกหลายถ้าออกหลายนี่ก็จะได้หลายอยู่เนาะพี่น้องเนาะเจอความดีใจแล้วพรุ่งนี้สุดความดีใจแล้วนี่
เอะมากุนกะนังนะดอก
อันนี้ปลา
เออมากุน
งูเหลือม
เอะตริกตอรยึดปนนะ
อันนี้แมงแอ
ผลงานเสียเมื่อกี้เมื่อกี้
งานเสื่อม
นี่
นี่เกี่ยหัวหน้า
เอาเด้อ
เกี่ยห้องหัวหน้า
เอออย่างกล้องเนอะอย่างกล้องเนอะ
ครับครับครับชัวร์ชัวร์
จับกันหนัก
เออเออของแท้เด้อพี่พี่น้องเอ้ย มาร์กูนงูเหลือมนี่เบิ่งเอาว่ามันน้อยมันใหญ่เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ สามเมตรปลายป้อนี่ห่างมันเด้อแม่นย่อยเด้อพี่น้องเอ้ยของแท้เด้อนี่นี่สามเมตรเนาะสามเมตรปลายเด้อสี่เมตรเด้อนี่โอ้
บอกว่าฮะ
สามเมตรปลายพี่น้องเกือบฮอดสี่เมตรความยาวมันหนักประมาณสิบปลายโล
เดี๋ยวเออ
สิบห้าโลเนี่ยน้ำหนักนะ
งอรสาร
กำลังราเด้อระสะอาดสะอาดไปข้างในก็เปื้อลำ
อมอมทอน
ฟานที่อมทอนแต่งจะเก้อลำ
ดอมจะแต้มเต็มจะเกือ
อืม
ลำเปิดดอมลำตรองลำจะเกือลำเสมอ
พี่แกมือมาร์กือมือยอมอือ
มันก็ยอมขันจะน้ำน้ำเราอ่ะ
นี่คือประเทศมันนะ
โอ้ยก็เราเรานี่โอ้
โอ้ย ลาวต่อ
นี่อุปการแล้ว
งอยกลวกลวไฟในกจำนวนครัวเห็น
คุณก็ว่าบ่งเออ
รอกป้าอมเบรดอกแต่ว่า
ปกอ่ะ
เกินเงาะ
เปแต่ว่าคือสัตว์น้ำปลาอมเออสัตว์น้ำปลาเบรแรงกี่กะจับไฟก็เย็นนะขนาดอีอีเปิ้นสิเนาะรถเป่าไอ้ปาน
อืม
ไปเจอดิ
ต่อหกงอกนี่
เป่างอ
ได้
งอจะกวนอะไร
เออละเนอพี่น้องเอ้ยสี่เมตร
เรียกว่ามา
โอ้อีลงแตงโอ้หัวหน้าทีม
ถึงเงินมาทีมแล้ว
อืมเออ
ตึงพูดรีบละอย่างเอออ่ะรังกิน
ลังลาเนองูลามไทยให้งูลามไทยเป็นงูเหลือมไทยนั่นน่ะมันครั้งเพื่อโหกี่
กำลังใส่อยู่นี่ก็
อืม
แกะเราลากใส่ซะ
ที่โทเสียจุดจุดสวนนะ
เสียหมด
เขียนกันจุดสรุปนี่จะยงไก่แน่เสียงทอนไก่แน่เสียงเล็กไก่แน่
สรุปมาโอเปียด
ยามัน
สยหัดม่วงอีเต็งหัดม่วง
นี่ก็ปล่อยยามัน
เอ๊ะกีแตงผสมเนียนกี่ข้างในกี่โอ้ยตรงอีดังเลยตรงอีอือ <laughs> ตรงอีดังเลยตรงอีนะ
อีกคนนี้เลือก
เออ
ฝากเปียวมือตีผมกี่
หนึ่งเอ้เปิด
พักเอ
เรียกเรียก
ในในก็สามารถเปิดเลยนะ
โอ้มาร์กี้ก็สปอร์ตนะเอามาพิษนี่อือบุเป็นลุยนี่อือคนนี้เพื่อนเว้นแต่มาร์มึงนั่นละเพิ่มอ่ามาร์มึงเพิ่ม
mar mur ne
เบอร์วันเมื่อนี่อือมากันนะบูลนั่นล่ะ
bul ya po ya ya เปื่อยเลยนะมัมเลียนจอดมัมเลียนไง
ฟงควิกไปกันนะกันนะ
ใช่ <laughs> ก็เป็นตอนเป็นตอน